เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะ หน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด แขนครับ
เป็นอะไรเหรอคะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ
ค่ะ
แล้วบอกคนในกระจกว่า รักนะเด็กโง่ มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
<laughs> มีแฟนแล้วด้วย อยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field Stick
อ่ะ
พี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field Gel
เออ นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
อืม หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้ Peppermint Field Gel คนทำงานเนี่ยมันเครียด อยากระบาย
ครับ เออเลื่อนนัดไปก่อนก็ได้
อยากปลดปล่อยเนี่ยมันนี่ Audition Dance ออนไลน์ มันนะ
มาลายไหมพี่พวงละยี่ห้าพวงร้อยพี่ไข่ดิวนะพี่นะครับไข่ดิวแปดบาทพี่ รับมายี่พี่ทอนสิบสองนะ
ขยันนะ
พี่ส้มครับมาลายเลยเอาอะไรครับวัวมาลายครับมาลายถุงหนึ่งนะครับมาลายมาพี่แมวมาลายแน่ หนึ่งถุงครับ
ไวไวเร็ว เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋องแบล็คอัพ
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่างเลย
อ้าว เอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up
สวัสดีครับคุณพ่อครับ มารับน้องส้มครับ ว่าจะชวนไปทำบุญนะครับ
ใหม่ Bridgestone ไมล์ศูนย์หนึ่ง
จะไปตามมาให้
ส้มรอพี่แป๊บ ผู้ใหญ่สมัยนี้หลอกยากนะ ว่าแต่เราไปไหนกันดีเนี่ย
ก็ยางมันฟ้อง ใหม่ Bridgestone ไมล์ศูนย์หนึ่ง Sport Look
นะใจบ้างนะ
เจ๊ ให้แบงค์พันไป
แบงค์ห้าร้อยก็ทอนสาม
แบงค์พัน
ห้าร้อย
แบงค์พันรหัส สี่ ซี สองเก้าแปดแปดสองห้าเจ็ด
สามีก็ทิ้ง ลูกก็หนีออกจากบ้านเจ๊เครียดเจ๊สับสน
เอาเงินคืนมา
ยุคนี้คนโกงมันเยอะนะ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
นั่นมันคอลเลคชันใหม่ ซื้อไหม ซื้อ
เงินกำลังมา แต่แฟชั่นมันเปลี่ยนเร็ว สินเชื่อตามใจคุณ
ร้านนะครับพี่ของเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เองเยอะแยะมาก
นำเงินกู้ที่ผ่อนไปแล้วมาลงทุนใหม่ได้กรุงศรี เอส เอ็ม อี จากธนาคาร